สวัสดีครับ ผมพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยม โฆษกกองทัพเรือนะครับ ก็เป็นนักเรียนเก่า โรงเรียนปทุมคงคานะครับ หมายเลขประจำตัว หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ รุ่นที่ เจ็ดสิบห้า เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จบมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ จากนั้นก็เข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มา พูดคุยกับพี่น้องปทุมคงคา ก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนปทุมคงคานะครับ ในโอกาสที่จะ ครบรอบ วันสถาปนา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี นับเป็น วาระที่สำคัญนะครับ ที่พวกเราจะได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญูถึงความรักความผูกพันในสถาบันของเรานะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ สนับสนุน กิจกรรมของโรงเรียนปทุมคงคา และของสมาคมนักเรียนเก่าปทุมคงคา ใน ภาวะที่ โควิดระบาดอย่างรุนแรงนะครับ เราจำเป็นจะต้อง ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว แล้วก็ถ้ามี ขีดความสามารถก็ดูแลสังคม ดูแลเพื่อนฝูง ดูแลโรงเรียนของเรา นักเรียนปัจจุบัน แล้วก็ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเรียนเก่าด้วยนะครับ ก็ขอให้ ส่งความปรารถนาดีมายังพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นักเรียนเก่าปทุมคงคาทุกคนครับ
น้ำเงินฟ้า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 ธงชัยของเราเอ๋ย